เน็ตโทรศัพท์ตัวเองค่ะว่าถ้าเวลไปทีเจนแม่จะ ลด speed เน็ตแล้ว
วันนี้
เพราะมันแพงมากต่อเดือน
ว้าวเด้งดึงไม่ได้เจอนานมากขอบคุณนะคะ อุ้ยแต่จริงๆแล้วอะ เดือนนี้คือเดือนสุดท้ายที่จะ ได้ Live I am แล้วทุกคน เร็วมาก ก็คือ เหลืออีกแค่ประมาณ10 วัน
อร่อย อร่อย
ไม่รู้ว่าช่วงที่มีนิปปอนจะยังได้มา
นี่ถ้าไม่ได้เอาไป ลองดู
Live อยู่หรือเปล่าอาจจะช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านั้น
มันเล็ก ว่ากินเมล็ดส้มมาทอแล้วไม่
มาอยากคุยอะไรคุยเลยวันนี้
อ๋อ
มันดูแก้มเยอะขึ้นหรือเปล่า
เราลองท่องดูไหมล่ะ
จริงๆอะช่วงนี้ก็อ้วนขึ้นด้วยก็เลยดูเหมือนตอนเด็ก
กอไก่ ขอไข่ในล็อก
คือ
ขอขวดขอ
มันจะมีช่วงที่เราผอมมันก็ดูแบบเป็นสาวไงแบบหน้าเรียวอะไรเงี้ยแต่ตอน
ต่อในข้าง ไม่ใช่ละเออถูกละ สี่ตัวแล้วเนาะ
นี้แก้มกลับมา
สี่ตัว คอขวด
แบบกลับมาจริงๆเห็นปะ
คอละคัง
ก็เลยแบบดูเหมือนตอนเด็ก
ใจกา
อยู่กันกี่คนครับห้องนี้
ดี ชิ
อยู่กันประมาณ10คนค่ะ
ชา
รู้สึก เอ้ย สัมภาษณ์ โอ้ สัมภาษณ์ความรู้สึก เซ็นเตอร์ล้านวิวหน่อยค่ะ เอ้ย ขอบคุณมากทุกคน คือยังไม่ได้มา
ไม่กินแล้วจำไม่ได้
Live เลย คือขอบคุณมากนะคะ
ไม่
ที่แบบว่าตั้งใจทำให้เพลงนี้ถึง1ล้านวิว คือตอนแรกหนูก็แบบว่า ไม่ได้แบบ คาดหวังว่ามันจะถึงอะไรเงี้ย
ลิซ่าลิซ่าเหมือนกัน
แล้วก็ เห็นทุกคนแบบ
ดีๆนะครูภาษาไทยดูอยู่
เห็นว่ามันใกล้จะถึงแล้วใช่ไหม ก็เลยแบบช่วยกันปั่นขึ้นมา
มันได้แค่นี้อะ
ขอบคุณมากทุกคน เราเป็นแบบนางเอก MV ล้านวิวแล้ว
ต่อไปกัน
เอา
ทอฐานข้ามรอ
ไปโม้ได้แล้ว เป็นนางเอก MV ล้านวิว วันนั้นมีธุระก็คือแบบ
ข้ามรอ ทอนางโทหน้าขาวท
ไป ดูชุดดูอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ท่อเดินย่อง
พลาดโมเมนต์
รอ ไม่มอง
999,999 อ่ะ
ต่อเต่า
เสียดายมาก
มันไม่ใช่ นอนีไม่มองเหรอ
โตขนาดนี้แล้วเบบี้แฟนอะไร
นอนเนไม่มองถ้าดอเด็กต้องมีมอง
เฮ้ยเด้งดึง อุ้ยเอาจริงนะ ตอนนี้หน้าเหมือนลูกบาศก์ กลมเหมือนลูกบาศ
ตอจานหลังตุง
หน้ากลมเหมือนลูกบาศ นึกถึงอันนี้เลย
ปอปลาตากลม
อาคาสะ ไปดู Demon Slayer มาค่ะ แล้วก็เขาชอบล้ออาคาสะเป็นลูกบาสป่ะ
หลังหน้ากบ มันเมนมากสามารถไหม
หน้ามันเป็นลายลูกบาส
อาที่เชียงใหม่
เย่เย่เย่
แต่ว่าวันนี้กินเยอะเกินไปแล้วพุงมันออกแล้ว
ชอบเธอเป็นล้านวิว โดนแกล้งไปแล้วล้านรอบ
วิชาภาษาไทยเป็นวันตอนนี้
โดนแกล้งไปแล้วล้านรอบ เขินไปแล้วล้านรอบ
เข้าใจได้เพราะหาหายไปอยู่ใช้
แต่ว่าเป็น MV ที่ชอบนะคะ แบบ ถึงแม้แบบ
โอ้
<coughs> สถานที่ถ่ายทำหรือว่าสตอรี่อาจจะไม่มีอะไรมากแต่ว่า
เอานะคะ ใจไม่ได้ เพราะมันยากเนาะมีอะไรทำไมมีตั้ง44
ก็เป็น MV ที่น่ารักดี เป็น MV ที่สบายที่สุดแต่ว่าเหนื่อยที่สุด
เสียงก็เหมือนกันหมด
get ปะคือเราถ่าย ในสนามบาสที่ติดแอร์ด้วยนะแล้วหนาวมากแต่หนูอะคิวถ่ายเยอะมากก็เลยแบบเหนื่อยมาก แล้วถ่ายซ้ำถ่ายวนอยู่อย่างนั้นนะแบบ ถ่ายหลาย take มาก ใช่ เหมือนแบบซีนคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแบบถ่ายหลาย take มาก
ตอนนี้
แต่หนู happy นะพอได้เล่นบาสก็ happy ดี
น่าจะเป็นน้ำมันหนูอยู่ในคอมมันเข้า รอยเข้า
<laughs> ได้ฉลองอะไรไหมไม่ได้ฉลองเลยอ่ะ
อ้อย 60,000 กว่าวิวแล้วเต้นได้ 60,000 กว่าครั้งแล้วเหรอ
ขอโทษนะทุกคนที่เราไม่ได้แบบ ทำอะไรให้แต่ก็โอเคเดี๋ยวเดิน
แข็งแรง
เดินเดิน
แม่ดูแล้วทาน้ำตา
เดินรอบอ่างแก้วสัก 5 รอบให้นะคะ
จะเข้าเลือดเยอะอีก ขาดเพลงนี้ไม่ได้ยังไง
จริงตินเหมยตินเหมยอ่ะตินเหมยหรือเหมยตินทุกคนตินเหมยหรือเหมยติน
มาละ พวกหนูมีหน้าที่เป็น member ซ้อม
คือแบบว่าคิดว่าทุกคนแบบเซอร์ไพรส์แน่นอน
เพลงใหม่พรุ่งนี้
แบบ ก็ไม่เซอร์ไพรส์ขนาดนั้นแต่
เป็น zipper เหรอ
ก็อาจจะไม่คิดว่าเอ้ยเราจะเต้นเพลงนี้กันอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อย่าเพิ่งเบื่อก่อนนะคะใครดู2 วัน
จริง
แบบรสชาติมันไม่เหมือนกันแบบคนมันคนละแบบ
ถ้าใครดูแบบ ถ้าใครไปดูวันเสาร์ด้วยก็มาดูวันอาทิตย์ด้วยก็
อยากเจอทุกคนแล้วนี่นี่รออยู่นะ
น่าจะคนละ feel
จริง reset ใหม่ดีกว่าแบบจะดูแล้วเคลีย
เออแบบว่า
ร์ใจก่อน
เคลียร์สมองของวันเสาร์ก่อนแล้วก็มา
เออถูกถูก
ดูวันอาทิตย์ต่อด้วยนะคะ
สนุกอีกไหม ถูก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  ทำพูดดิ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแกะท่าก่อน นะคะ <coughs> ไปซ้อมจะได้ไม่นาน
ทุกคนลองส่งมา
ซ้อม2 ทุ่ม
ว่าวันนี้อยากจะขอบคุณอะไรตัวเอง
อุ้ยยังไม่ได้ส่งงานเลย
ส่งมาหนึ่งข้อ
โหโดรี่ไอ
หนึ่งข้อ ขอหนึ่งข้อ
โดรี่ไอชัด
อยากขอบคุณอะไรกับตัวเอง
มาก
เรื่องเล็กเรื่องใหญ่ได้หมดเลย แต่มัน